สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับครัวคุณหมวยอีกแล้วนะคะ เมนูซ้ำเมนูที่ทานบ่อยนะคะ 1 อาทิตย์ต้องได้ทานหนึ่งครั้งนะคะ ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าจ้า ก็ดูคลิปอะค่ะ ดูคลิปแบบว่าพี่ๆ ยูทูบเบอร์เขากินนะคะ แล้วก็อยากทำตาม วิธีทำคือง่ายมากเลยนะจ๊ะ ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า 2 ช้อนนะคะ ผงชูรสนิดนึง น้ำตาลนิดนึง ใครอยากจะดับคาวด้วยข่าตะไคร้ใบมะกรูดก็ได้นะ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ อร่อยเหมือนเดิม แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึง ใส่กะปินิดนึง ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบเลย หลังจากนั้นก็จัดวางผักที่เราลวกเรียบร้อย ทานกับผักอะไรก็ได้นะคะ แม่หมวยชอบกินผัก แต่วันนี้มีอะไรกวางตุ้ง แล้วก็มีกะหล่ำนิดนึงนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่พริกป่นโรย ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ หรือใครอยากบีบน้ำมะนาวก็บีบได้นะ คือรสชาติก็กลมกล่อมนะคะ แม่หมวยก็ชอบทานมาก แต่ไม่ค่อยทานบ่อยนะคะ เพราะว่าเป็นภูมิแพ้ กินปลาร้าทีไรแล้วก็จะมีผื่นขึ้นนะคะ นานๆ จะกินทีนะคะ หมดเรียบร้อยแล้วจ้า สีสันสวยงามไหมคะ มาทานด้วยกันนะคะ ไม่รู้จะพากย์อะไรแล้ว